ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผม plearnกับ Krit ในเกม Happy meal เฮ้ย Happy meal บ้าอะไร Happy wheel ไป ก็เรามาเล่นเอ่อพ่อลูก ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรเรียกลูกว่าทอมมี่แล้วกัน ไปเลยพ่อ เออไม่เป็นไรลูกทอมมี่ รู้สึกว่าชื่อมันคุ้นหู แล้วก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ไม่ได้ใหม่อะไรเลยนะ เพราะว่า เอ่อ caster ดังๆ ก็เล่นกันไปตั้งหลายคนแล้วนะ แล้วเรามาเล่นทำไม ก็บอกเลยว่า เอ่อ ไม่มีอะไรจะลงนั่นเอง คลิปนี้มาคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เพราะเราจะเล่นแค่ด่านเดียว แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูว่า ว่ามัน work ไหม อ่ะฮะ โอเค นั่นแหละฮะคุณผู้ชมถ้าคลิปนี้มัน work ยังไงก็ กดไลค์นะฮะ กดไลค์ คอมเมนต์ด้วยก็ได้ ถ้าชอบก็คอมเมนต์ โอเค สภาพมันย่ำแย่ซะเหลือเกิน เอาไว้ รอบนี้เราต้องผ่านไปให้ได้ ก็ถ้าผ่านด่านนี้เมื่อไหร่ก็คลิปก็จะทำการจบนะ นั่นเอง โดยคลิปนี้ไม่มีการตัดต่ออย่างที่ว่านั่นแหละ ใช่ไหมทอมมี่ ใช่เลยครับพ่อ เจ็บคอเหลือเกิน ปึ๊บ ปึ๊บ คาดว่าคงจะไม่ถึงห้านาทีหรอกมั้งคลิปนี้ แล้วก็ผมก็จะทำการอัพเลยนะฮะ เดี๋ยว อุ้ย ไม่นะทอมมี่ ไม่เป็นไรพ่อยังไม่ตาย โอ้แต่พ่อจะตายเพราะพากเสียงลูกนี่แหละ รู้ไหมทอมมี่ โอเค ไปต่อได้ ก็ด่านแรกมันก็จะเป็นการสอนนะโอเค โอเค ต้องถอยหลัง ปึ๊บ ปึ๊บ ถึงแขนเราจะเจ็บ แต่เราต้องไปให้ถึงจุดหมาย เพื่อความสั้นโอ้เออจบแล้วอ่ะ จบแล้ว แหวะ ก็โอเค คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ขอให้โชคดีกับทอมมี่ ด้วยนะฮะ ก็ นั่นแหละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้เยอะๆนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ